อืมเปิดประตูไม่ได้ชีวิต สวัสดีครับ
Tariq?
What do you want? We don't have anything here but a few scraps of food.
โอ้ คุณต้องการ อะไรเราไม่มีอะไรเลยนอกแต่เศษอาหาร แน่จริงเอาควยมาให้ข้าเราเล่น นี่หาที่มันได้ติดตั้งไว้ด้วยเหรอ หุยอะไรอะพิมพ์เขียวครับ
Relax. Troy sent me.
ใจเย็นทอยส่งผมมาทอยอ๋อขอบพระคุณ
Thank God. I've been a nervous wreck since I found this kid.
ฉันเป็น พวก เอ่อประสาทแดกน่ะ
He's got nobody to look out for him, and
เขาไม่มีใครคอยระวัง ตลอดเลย
I'm not so good with kids, you know.
แต่ฉันไม่ เคยเอ่อเลี้ยงเด็กไปก่อน
That's not why I'm here.
But
แต่ทอย ฝันว่าเธอจะส่ง
Troy promised she'd send someone.
ใครสักคนมา
I need to get into the museum.
ผมเข้าไปในเอ่อพิพิธภัณฑ์อะ
The museum? But Troy told me someone would come to help.
พิพิธภัณฑ์เหรอ แต่เอ่อทอยบอกว่ามีคนเอ้ยแต่
She promised.
Okay, Tariq,
ช่วยนะ
you tell me how to get into the museum, and maybe I can sort out your problem here, okay?
เออโอเคเทลิ ช แล้วบางทีผมช่วยแก้ปัญหา ให้คุณได้โอเคไหม
Rais controls the museum.
ไลท์ควบคุม
He would kill you on sight.
พิพิธภัณฑ์นะมัน ฆ่าคุณ
Well, then I can't let him see me.
งั้นผม ก็ต้องไม่ให้มันเห็น
Now, Troy said you used to be the curator, and that if anybody would know the way in, it'd be you, so
และ ถ้ามีใครรู้ทาง ทางเข้าแล้วก็บอกผมที
how do I do it?
จะเป็นคุณ บางทีคุณ
Do you have scuba gear, perhaps?
มีอุปกรณ์ดำน้ำหรือเปล่า ไม่มีอ่ะ
No.
Too bad. There's an entrance under the surface of Emerald Pond, but it would be a long swim under the water.
งั้นแย่แล้วครับคือมันเป็นท่อ ระบายน้ำ แต่ตั้งเออแต่ต้องดำน้ำเวลา นานมาก
You would most likely drown.
อากาศฝูง ที่คุณจะตาย
Yeah, well, most likely isn't definitely, so
โอเค ฝูงโอเค ดังนั้นผมต้องลองดู
guess I'll give it a try.
อากาศหายใจแหละตัวเองมันดีอะไรเงี้ยครับบอกอะไรงี้เป็นในๆนะครับว่าเราหายใจนานๆได้ก็เอกเป็นพระเอกนี่นะ คนเรามันหายใจได้แค่ห้าสิบแปดวิ มากสุดนะหรือหนึ่งนาทีก็ได้ ฟุบ แวบ มัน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  เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตกเกือบตก แป๊บนึงผมขอบ้านนี้ก่อน ไหนว่าบ้าน ขึ้นไปสิ เฮ้ยโยพวกเอง เออเออเออ เออเออ เออเออโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เออเตะฟาร์ไลโชว์ รู้จักแจ็ค แปโลหรือเปล่า แจ็คสเปโร่อะ รู้จักไหม ลงไปอาบแช่ก่อนดีกว่าครับ แหวะขั้นเทพ เออล็อกอีก เออคอหักหนึ่งตัว อืออือ เปิดกัน ถึงเจอของดีแน่ๆครับ แน่ๆนะ โอ้ ได้ละ เออคอหลุด เป็นไงบ้างพวกคอหลุดแล้วสบายใจขึ้นไหม มันเอามาจากไหนเนี่ยฮะที่หมุนเนี่ย อึ๊บ เฮ้ย What the hell โอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมาได้ไงเออ เออ เอาเด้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 ไอ้เบือกเอ้ยไอ้เบือกไอ้เบือกเตะซ้ำ เออเออ เออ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 เตะจนตายยังได้วะเนี่ยเออเฮ้ยเอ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 อ อีอีตาไม่มีภาพกดค้างไว้ เฮ้ย อาวุธพัง เอาได้ล่ะ ที่นอน เตียง ไม่มีอะไรเหรอ มีแค่ผงฟักฟองไงนะ โอ้ย เก็บก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรพังครับ ไป เออ เร็วไหลมานานพอแล้วเจโดนจับไป โอ้ย โดนอะไรบ้างแล้วเจน เจนที่รัก เออ ปีนมั่วฟั่วมาก เออไรเดอร์คลิก เออ วับ เออซอมบี้ตกบิน มันเคยรู้จักไหมไง อือ ไก่ใช่ไหม อ๋อโน้นครับ โอ้ เวงกำลงผิดท่า หมด superhero landing เลยกู <gasps> ฟบปืนไม่มีวันนักวิ่งสายฟ้านะแต่เรานักวิ่งว่ายน้ำรู้จักเปล่า ว่ายเรา นี่อะไรอ่ะ สมุนไพรใต้น้ำ ว่ายเร็วกว่านี้ไม่ได้ได้ไงฟะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้ามาเข้ามา โอ้สองตัวใช่เหรอ นี่อ่ะนี่อ่ะโชว์เป่าดอกกระจายโชว์ นี่อ่ะปากหัวเขาเก้านัด นี่นะนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเอออู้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  อะไรอะไรหาเรื่องเหรอ เออฉี่ที่ตัวเองกันครับ ว่าไงครับ อืมถอยหลังไปละ หุ้ยอย่างน้อยก็รู้ผลว่าลูกฟองทำอะไรได้บ้าง เอาวะศพมัน ไหนวะ รีบเปิดดีกว่าครับ ไม่ได้ไม่ได้ อีกนิด อีกนิด เออ เฮ้ยอยู่ว่าอยู่เสียงมันอยู่ด้านหลัง ไปแล้ว นี่ ฟุบ จมน้ำว่ายตายยังได้ เฮ้ย เยอะไปนะ เยอะไปแล้ว ไรเดอร์คลิกสแตร์ได ลูกคลิกสตาร์เดอร์ ลำแทงกระโถมไพ่ ยังไม่นอนอีกล่ะจงว่ายน้ำต่อไป พี่เฮ้ย เฮ้ย คนครับ รีบดีกว่าครับ ได้ละ เป๊ะปะ เปิดประตูเจอขวานอันอันนั้นหนึ่ง อืม เฮ้ย นั่นไง ตัวอะไรอยู่ด้านบนด้วยครับ เร็วอีก เร็ว โอ้ยก็หายใจไม่ไหวแล้ว เจอแล้วครับ ฮึบ เออ ได้คืนสักที ต้องรีบไปช่วยนะครับ เจนฟุติรัก ใครมาแนะนำที่แบบนี้ให้เนี่ยฮะ มืดขนาดนี้ ยังไม่ไปลูกหรอ อืมของ อืมกินดู อืมเน่า อืม อืมอืม เฮ้ย อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืม โอ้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 เกือบตาย นี่นะ เอ๊ะ เฮ้อ
No, not this again.
โอ้เออไม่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 ยะไม่ไม่ไม่ เออเออ โอ้ นี่นะ เฮ้ยกูว่าแล้วต้องเกิดขึ้นอย่างงี้
Troy,
ถอย ฉันได้ยิน
I'm in.
นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ง่ายที่สุดของภารกิจนี้นายรู้ดีใช่ไหม
You really suck at pep talks, Troy.
เออ ทำหัวเคยได้ให้กำลังใจทางหัวจริง ไม่ใช่งานฉันแต่ขอให้โชคดี นี่สิข้อดีหน่อย เออ เออ วับ นี่ไง อ๋อ ฟุบ ขึ้นไป เฮ้ย เอ้ย โอ้ อันนี้เมื่อกี้เก็บตายจริง รอดมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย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  เออแต่อย่างเท่ แต่ไม่เจออะไรเลย โอ้ย อ่ะ
Oh, shit.
เวรกรรม อี อย่างเทพ ปืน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 เอาไปขายได้ราคาดี เปิดได้เคียวธรรมดา มีรางแปลกๆนะ
We meet again.
เจอกัน ใหม่ครั้งสุดท้ายที่
The last time we met, you took something of mine.
เราเจอกัน เองเอาข้าไปแขวน
Now, I took something of yours.
ข้าเองเองมา
I don't negotiate with assholes, Rais.
เฮ้ยเจน แกไม่ได้เจรจากับฝันเลย เว้ยฉันบอกให้จากนี้ที่
I get out of here with Jade, or I take your other hand too.
เจนอยู่ไหน ออกคือมา แต่แกได้โดนด้วยแน่
Your choice. You cannot simply demand to have her crane.
เองจะมา แค่ขอ ไปเฉยไม่ได้ หรอก
You must make a showing of effort first.
เครน เองต้องแสดงความพยายามก่อน
Attack!
โจมตี เฮ้ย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  เหรอวะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อ้าวพี่เฮ้ย
Die, motherfucker! Blow him to bloody pieces!
โอ้ เวรแล้วไง ชอบกดผิดตลอดเลยนั่งเนี่ย ท่านั่งครับ
Here's a present for you!
อืม นี่นะ
That the best you got, Rais?
แกต้องการ อะไร
I do this all fucking day!
ข้าทำได้ทั้งวันเว้ย เฮ้ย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 
How you like that?
ไอ้แท้ก็ว่าอยู่เสียงอะไรเฮ้ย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  อะไรวะ เดี๋ยววะหาไม่เจอ อะไรกำจัดกาดไร้กระผาของคุณ โอ้โหแม่นเวอร์ เออ อุ้ย โอ้เจผู้น่าสงสารเธอเหงามากเลยนะ เธอกำลังรอเองอยู่มารับเธอสิ เฮ้ยไม่มีปืนนั่นหรอ มีแต่แม็ก แล้วก็ปืน อยู่ไหนฟะ เฮ้ย ปุ๊บ ไม่นะ โอ้ยตัวเลื่อนที่ไม่ค่อยดีแฮะ ได้ปืนเพียบเลยจ้าปืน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  อือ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 แมนเวอร์ อืมแป๊บนึงนะ เอาค้อนนี่ออกไปครับ เกตถอนอุปกรณ์ ถอนอุปกรณ์ ตอนนี้เจออะไรฮะซอมบี้เลยไง โอ้ยเวยเนย โดนงี้ได้ไงเนี่ย โอ้ยถ้าเจอ หาเธอเจอเครนมาเลย เธอรอเองมาตลอดไม่ได้นะ โอ้ยชอบกับปิกอะ เฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยเคนเคนเจอเจอเจอเองตายแน่เฮ้ย มัน นั่นไงเนี่ยยิง
You see, it's not that hard.
อี โอ้ยเกือบโดน นี่โดนแม่นเวอร์
She's running out of
โอ้เวลาเธอกำลังหมดแล้วเจนมาเร็วเข้าฟรี
Come on, Crane. Try harder.
เดี๋ยวเข้าเครน
You get here too late, and there won't be much left of her.
อีอีโดนยิงสองทีตาย ถอนอุปกรณ์ ปรับประโยชน์ หวานระเบิด เอาไอ้ฟักปืนไหนปืน ฟุบ อืม แล้วปืนเฮียอยู่ไหนนะฮะปืน ปืนหาย
Leave him to me.
นี่ เฮ้ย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  นี่ ปืนอยู่ไหนวะ นั่นไงปืน ไหนปืนวะ ได้หมดแล้วครับ แป๊บนึงนะ ดาวกระจายปืน ปืนไรเฟิลตำรวจนะครับร้อยแปดสิบสี่ อืม เช็คก่อนนะครับ การเช็คคือสิ่งสำคัญที่สุดของผมในชีวิตนี้ เฮ้ย เปิดเฟ ชีวิตนี้ไม่เคยคิดเลยว่าต้องมาปาเล่นเนี่ย